ช่วงนี้นะคะ ผักก็ถูกมากมากเลยค่ะ อยากกินเมนูผักเยอะๆนะคะ แล้วก็อยากกินแกงกะหรี่ร้อนๆค่ะ ก็เลยอยากทำเมนูนี้ค่ะ ฟองดูแกงกะหรี่ชีสจ้า เมนูนี้นะคะอ้อยก็ทำครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ก็สามีบอกอยากกินแกงกะหรี่นะคะ แล้วก็มีผักเยอะๆอ้าวอ้อยซังก็จัดให้ค่ะ ดูในแอปพลิเคชันก็ไม่น่าจะยากนะ ก็ลองทำดูค่ะ สามีก็ถามนะคะ เธอทำได้เหรอ เออฉันทำได้ก็แล้วกันละนะ เอาทำไม่ได้ก็ทิ้งตัวนะบื้อ <laughs> กลับมาเข้าเรื่องของเรานะคะ เมนูนี้ก็จะใช้ผักเยอะนิดนึงนะคะ บรอกโคลีนี่ก็จะใช้ครึ่งหัวนะคะ หั่นตามภาพแบบนี้เลยจ้า ส่วนแครอทนะคะ เราก็จะใช้หนึ่งหัวไปเลยจ้า เราก็จะปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นตามรูปแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่เนี่ยก็จะใช้ครึ่งหัวนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือมันฝรั่งของเราจ้า มันฝรั่งนี้ก็ตั้งแต่น้องหมิวส่งมาให้นะคะ น้องหมิวจากเพจ My Home in Hokkaido นะคะ ก็ส่งมันฝรั่งมาให้อ้อยซังค่ะ มันฝรั่งนี้จากฮอกไกโดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นสวนของน้องหมิวเองนะจ๊ะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหั่นตามนี้เลยจ้า เสร็จแล้วเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะจ๊ะ ผักของเราก็เตรียมครบหมดแล้วนะคะ ก็มีตามนี้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมผงกะหรี่ของเราค่ะ ตามสูตรเขานะคะ เขาก็จะใช้เป็นผงกะหรี่ก้อนค่ะ สองก้อนนะคะ หรือว่า สี่สิบ กรัมค่ะ แต่อ้อยไม่มีนะคะ อ้อยมีแบบผงค่ะ อ้อยก็เลยตวงแบบผงนะคะ ให้ได้ สี่สิบ กรัมค่ะ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เติมน้ำไป สี่ร้อย ซีซีจ้า ใส่ผงกะหรี่ลงไปจ้า แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนแบบน้ำงวด แล้วก็เป็นแบบเหนียวเหนียวหนืดๆไปเลยนะคะ เคี่ยวจนได้น้ำเหนียวๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงค่ะ เราก็จะมาเตรียมเนื้อสัตว์ของเรานะคะ เนื้อสัตว์นี้เราจะใช้เป็นเนื้ออะไรก็ได้ค่ะ น่องไก่หรือว่าจะเป็นหมูก็ได้ค่ะ ส่วนอ้อยใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ เราจะเขียนส่วนผสมทุกอย่างไว้ให้นะคะ ใช้เนื้อหมู สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ โรยเกลือกับพริกไทยเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็เอาหมูของเราลงไปเลยจ้า ผัดหมูจนสุกเลยค่ะ เราก็จะใส่มันฝรั่งนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็หอมใหญ่ที่เราซอยไว้ลงไปนะจ๊ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำสองช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ตั้งเวลาไว้ ห้าถึงหก นาทีจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเลยนะคะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ เปิดฝาออกนะจ๊ะ วิ เราก็ใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ ผัดผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาอีกรอบนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีจ้า ปิดไว้แล้วก็มารอดูกันนะคะ อ้อยก็ตั้งเวลาไว้สองนาทีนะคะ เวลาผ่านไปแล้วค่ะ อุ๊ย น่ากินมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราผัดให้เข้ากันอีกสักรอบนึงนะคะ แหวกช่องตรงกลางแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็เอากะหรี่ โอ้ไม่ใช่ เอาคาเลของเราที่เราเคี่ยวไว้ใส่ลงไปจ้า ใส่ลงไปตรงกลางนี่นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยชีสของเราจ้า ขั้นตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อุ้ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นแกงกะหรี่ของเรานะคะ อุ้ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ จนชีสของเราละลายจ้า เสร็จแล้วเปิดฝาออกมา อุ้ยมันหอมมากๆเลยค่ะจอร์จ คุณฮิดากะซังก็อดรนทนไม่ไหวนะคะ เดินมาดูเลยจ้ะ อุ้ยทำไมน่ากินอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกว่า อุ้ยทำไมน่ากินจังเลยอ่ะ เอาไม่เชื่อฝีมือนะเนี่ย นี่ครั้งแรกนะจ๊ะ บียองจะของจ้า ไปจ้า เราไปทานข้าวบ้านคุณแม่กันนะคะบอกคุณแม่ว่าจะทำฟองดูคาเรชีสไปให้คุณแม่ทานจ้า
ได้ค่ะ จะไปทานข้าวกับคุณแม่จ้า ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ไปชวนคุณแม่ทานข้าว ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วจ้ะ
はい。
ไอ้นันจังこんにちはนันจังไอ้ご飯ไอ้ไอ้ไอ้
นนจังเขาก็จะดีใจมากเลยนะคะ เวลาเจออ้อยกับภูซัง อันนี้หมวกที่อ้อยเล่าให้ฟังคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ว่าคุณแม่ถักหมวกให้นะคะ คุณแม่ก็ส่งไลน์มาบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็ใส่ถุงแล้วก็ให้เป็นของขวัญนะคะ ให้อ้อยกับฮิดากะซังค่ะ ให้ไปใช้ที่ฮอกไกโดนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ถุงน่ารักมากๆเลยค่ะ ถุงของขวัญของคุณแม่นะคะ
嬉しいです。食べましょう。
いただきます。
いただきます。日高テストで。
はい。
テスト。味見味見。
うわ。
โอชีสเหรอ
うん。
すごいね。にまん超えってすごいね。
うまい。
ไม่ไหม
倍々で増えてたね。
うん。
ไม่ใช่เนาะอืมอ๋อ
うん。
มันเป็นน้ำอ๋อนึกว่า
わあ、
อ๋อชีส <laughs> ฮิดากะซังซุกิเนี่ยชีส
おー。
うん。
美味しい。
おいしいね。
うん。美味しいです。
わー
じゃがいも美味しい。
お。わー
わー。
ว้าวว้าวว้าว
うん。
うん、美味しい。
美味しい。
เอาไหมเอาไหม
うん。美味しいね。
美味しいです。
うん。
わー
チーズがいいね。
ねえ。
うん。野菜もたくさん。
たくさんたくさんね。いいね。
うん。すごい。
すごい。อร่อยมากๆเลยจ้า
うん。野菜も。
นะ ทานข้าวกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
อยากบอกว่าเมนูที่ทำครั้งแรกก็อร่อยมากเลยจ้า ดีต่อใจมากเลยนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่ตบท้ายกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย さようなら。